สวัสดีครับน้องๆนิสิตนะครับ กลับมาในส่วนของ part ถัดมานะครับ part นี้จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ หรือ Lux Sensor นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว Lux Sensor นะครับ TSL 2561 นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดแสงความละเอียด 16 บิตนะครับ ซึ่งจะมีตัว interface การเชื่อมต่อแบบ I2C นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เราพลิกดูด้านหลังได้นะครับ นี่ครับก็จะมีขา VCC กาวนะครับ Serial Clock และ Serial Data นะครับ ส่วนขา INT ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวบอร์ด ESP32 พร้อม Expansion Board หรือ Shield นะครับ แล้วก็สาย Jumper Wire 4 เส้นนะครับ เรามาทำการต่ออุปกรณ์กันก่อนนะครับ เราก็เอาสายสีอ่อนนะครับ ต่อเข้ากับกราวนะครับ GND ก่อนนะครับ สายสีเข้มแดงส้ม หรือสีสดนะครับ ต่อเข้ากับ VCC ครับ แล้วก็ต่อเข้ากับส่วน 2 สายที่เหลือนะครับ ต่อ Serial Clock กับ Serial Data ครับ สายสีเหลืองก็จะเป็นตัว Serial Clock ส่วนสายสีส้มเป็น Serial Data นะครับ แล้วก็เอาอีกด้านนะครับ มาต่อกับตัวบอร์ด ESP32 นะครับ สายกาวนะครับ สีน้ำตาลต่อเข้าไป สายสีแดงไฟบวก 3.3 นะครับ ต่อเข้าไป มาดูบนบอร์ดนี้ก่อนให้ชัวร์นะครับ Serial Clock สายสีเหลืองนะครับ SCL สายสีเหลืองนะครับ แล้วก็ SDA นะครับ Serial Data สายสีส้มนะครับ ต่อเข้าไป พอต่อเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ถัดมาครับเราก็ต่อสาย USB เข้าไปนะครับ เพื่อทำการแฟลชโปรแกรมลงบอร์ด ESP32 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอโปรแกรมกันนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมตัว Lux Sensor นะครับ จะต้องใช้ library ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ในส่วนแรกก็คือตัว Adafruit Sensor นะครับ ซึ่งเป็นตัว Adafruit Unified Sensor Driver นะครับ ซึ่งเราติดตั้งไปแล้วในส่วนของ part BME280 นะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นตัว library ของตัว TSL 2561 นะครับ ตัวนี้เป็นของ Adafruit เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น Lux Sensor แบบ 16 บิตดิจิตอลนะครับ รายละเอียดจะอยู่ใน repository ตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มการติดตั้ง library กันเลยนะครับ ไปที่โปรแกรม Arduino IDE ก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็ไปที่ตัว Sketch นะครับ ไปที่ Include Library แล้วก็ Manage Library ครับ รอตัว Library Manager อัปเดตสักครู่หนึ่งนะครับ ขั้นแรกก็ติดตั้งตัว Adafruit Unify นะครับ Sensor นี่เราก็เลื่อนลงดูหน่อย ตัวนี้นะครับติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ TSL 2561 นะครับ Enter ก็จะมีหลายค่ายนะครับ แต่แนะนำให้ใช้ของตัว Adafruit TSL 2561 ครับ ก็กดติดตั้งเลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กด close นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ครับ ไปที่ example นะครับ แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ Adafruit TSL 2561 นะครับ ก็จะมี example ให้ตัวเดียวนะครับ เป็น Sensor API นะครับ กดขึ้นมา หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลองอัปโหลดเข้าบอร์ดนะครับ ก็ดูที่มาที่ True นะครับ เลือก COM port ให้ถูกต้องนะครับ เลือกบอร์ดเป็น ESP32 Dev Module นะครับ จากนั้นก็กดอัปโหลดตรงเครื่องหมายลูกศรได้เลยครับ รอจนขึ้น Done Uploading นะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงครับ Serial Begin นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการไปปรับค่าในตัว Serial Monitor เราแก้เป็น 115,200 ได้นะครับ เมื่อขึ้น Done Uploading นะครับ ให้เปิดตัว Serial Monitor ตัวแว่นขยายตัวนี้นะครับ ในตอนนี้คือมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เนื่องจาก baud rate เราเป็น 9,600 นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกจากเป็น 9,600 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นค่า Lux แล้วนะครับ เมื่อขึ้นค่า Lux แล้วเนี่ยก็จะเป็นค่าความสว่างนะครับที่วัดได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองฉายตัวเซ็นเซอร์นะครับ เข้ากับแฟลชกล้องที่ใช้ถ่ายตัวอุปกรณ์นะครับ เมื่อความสว่างมันเพิ่มขึ้น ค่าลักก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อพี่ถอยเซ็นเซอร์ออกนะครับ ค่าลักก็จะลดลงนะครับ เข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสงมากนะครับ ลักก็เพิ่ม ถอยออก ลักก็จะลดลง ตัวเซ็นเซอร์นี้สามารถใช้ประยุกต์ทั้งในเรื่องของเซ็นเซอร์วัดค่าความสว่าง หรือว่าเซ็นเซอร์ ตาแมวในลักษณะการเปิดปิดไฟในที่มืดนะครับ ก็จบในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ TSL 2561 เพียงเท่านี้ครับ